วันนี้หยกจะมาแนะนำวิธีแก้ไขโพสต์ใน Facebook นะคะสำหรับใครที่โพสต์ Facebook ไปแล้ว กลายเป็นว่าอ้าวเราเลือกรูปผิด เราพิมพ์คำที่จะโพสต์ใน Facebook ผิด สามารถแก้ไขได้นะคะ มาดูวิธีแก้ไขกันค่ะ วิธีแก้ไขโพสต์ใน Facebook นะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่โพสต์ไปแล้วเลือกรูปผิด หรือว่าใส่คำที่จะโพสต์ผิด สามารถแก้ไขโพสต์ได้นะคะ ตัวอย่างหยกจะเข้าไปที่แอปของ Facebook ก่อนนะคะ แล้วเราเลือกที่จะโพสต์อะไรก็ได้นะคะ เป็นรูปภาพหรือข้อความต่างๆ ตัวอย่างเลือกเป็นรูปนี้ โอเค และเราก็ใส่เลยว่าเราต้องการจะใส่ความหมายอันนี้ภาพนี้ว่าอะไรนะคะ ตัวอย่างเราก็ใส่อะไรก็ได้เนาะ ไปเที่ยวไหนดี ดีอะ ลองดูว่าตัวอย่างถ้าเราพิมพ์ผิดแบบนี้นะคะ บางทีพิมพ์รีบๆนะคะ ส่งโพสต์ไปเลยอ่ะ กดถัดไป โพสต์เลย ตัวโพสต์ที่เราพิมพ์ผิดเนี่ย มันก็จะลงไปที่หน้าฟีดแล้ว ลงไปที่หน้าฟีดแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขคำผิด แก้ไขเปลี่ยนรูป แต่จะใช้โพสต์เดิม เราจะทำยังไงนะคะ วิธีก็คือแบบนี้ ตัวโพสต์ที่เราโพสต์ลงไปเนี่ย ก็จะเห็นเป็นโปรไฟล์แบบนี้เลย คำที่เราพิมพ์ผิด เราสามารถแก้ไขโพสต์ได้นะคะ ติ๊กไปที่ 3 จุดมุมขวานะคะ ติ๊กเข้าไปแบบนี้ แล้วไปที่หัวข้อแก้ไขโพสต์ค่ะ นี่นะคะ ตรงที่เป็นรูปดินสอนะคะ แก้ไขโพสต์ค่ะ แตะเข้าไป ตรงที่เราพิมพ์ผิดคำไหนสามารถแก้ไขได้เลย ลบแล้วก็ใส่ไป หรือว่าต้องการที่จะเพิ่มรูปมากกว่า1รูปก็สามารถเพิ่มได้ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ สามารถเข้าไปเลือกรูปใหม่ได้เลย ตัวอย่างรูปนี้ กดถัดไป แบบนี้เลย จากที่ว่าโพสต์รูปเดียว กลายเป็นว่าโพสต์2รูปนะคะ บันทึกแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วโพสต์ของเราก็จะมีรูปเพิ่มขึ้นมา ส่วนใครที่วันหนึ่งโพสต์บ่อย แต่ไม่อยากให้แจ้งเตือนบ่อยๆ เราก็เอารูปมาเพิ่มใส่ในโพสต์เดิมของเราเนี่ยได้นะคะ วิธีแก้ไขวิธีเพิ่มรูปง่ายๆค่ะ ตามนี้เลย วิธีแก้ไขโพสต์ง่ายนิดเดียวเองนะคะสำหรับใครที่โพสต์ผิด หรือว่าต้องการที่จะเพิ่มรูปในโพสต์สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ จะเพิ่มมากกว่า1รูป 2-3 รูปสามารถแก้ไขได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ